ครับหลังจากที่ญาตินะครับได้ลองจากทีเด็ดที่หนึ่งครับคือการเปิดใจครับคือการไปทดลอง ทำให้เกิดความรู้สึกดีกับชีวิต นะครับ เริ่มต้นไปคิดว่าความสุขสมหวังสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยจะเกิดได้ยังไงแล้วนะครับในทีเด็ดหมายเลขหนึ่ง ลองนึกถึงการที่จะบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อให้ญาติทั่วไทยได้ลองพิสูจน์ลองถามตัวเองว่า เราจะมาเข้าถึงคุณค่าในตัวเราเองเราจะมา เปิดโอกาสให้กับการนำตอบนำคำตอบที่ใช่เนี่ย มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วนำไปสู่การพัฒนาที่ ดีจริงๆ ในประเทศไทยขึ้นมาเนี่ย ดีไหมนะครับญาติได้กรุณาบอกต่อวิดีโอหมายเลขหนึ่ง ไปหรือยังนะครับก็ก็แล้วแต่ญาตินะครับผมก็ได้แต่ขอนะครับง่ายๆนะครับเรามาเข้าสู่ ทีเด็ดที่สองกันนะครับก็คือ ลองทำการบ้านครับเพื่อที่จะรู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้นแบบที่ไปต่อได้เอง แบบแบบที่ท่านเลือกเองนะครับซึ่งการทำการบ้าน เพื่อให้เห็นความสำคัญนะครับอยากให้นึกภาพที่ห้องเรียนห้องเรียนหนึ่ง นะครับ มีเด็กอยู่สองกลุ่ม เด็กกลุ่มแรกนะครับ ทำการบ้านต่อเนื่องทำการบ้านด้วยตนเองนะต่อเนื่องเป็นเวลาสิบปี อีกเด็กกลุ่มหนึ่งครับ ไม่ทำการบ้านต่อเนื่องเป็นเวลาสิบปี จะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองนึกต่อให้เห็นความสำคัญของการทำการบ้าน นะครับจากนั้นครับ นึกภาพที่ท่านไปทำการบ้านไปนึกไปจดไปลองไปทำอะไรด้วยตนเองนะครับจนค้นพบอะไรบางอย่างด้วยตนเองเส้นทางทางเดินชีวิต หลายรูปแบบนะครับในแบบที่ท่าน จะนึกออกทำได้นะครับ ถึงตรงนี้อยากให้นึกง่ายๆนะครับว่าเราเนี่ย เรียนหนังสือทำงานและใช้ชีวิต มานานเท่าไหร่แล้ว แต่การที่เรามาทำการบ้านเพื่อหาคำตอบเองว่าชีวิตของเราเองจะดีขึ้นได้ยังไง นะครับถ้าเป็นหน่วยงานหน่วยงานพวกเราเองเนี่ยจะดีขึ้นมาได้ยังไงนะครับจะสุขสมหวังสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืนได้ยังไงนะครับ เทียบกับการที่เราเรียนหนังสือทำงานและใช้เวลามาทั้งชีวิตนึกภาพว่ามาทำตรงนี้สักเดือนหนึ่ง สักสามเดือนหรือสักสามปีเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับก็ด้วยตัวท่านเองผมยกยอดส่วนนี้ไปนะครับจากนั้นนะครับ จุดที่ช่วยให้ผม แบบอะไรนะ ดีขึ้นมาได้จริงๆก็คือการที่ผมทำการบ้านแบบที่กำหนดเป็นทางเดินชีวิตหรือไทม์ไลน์นะครับหรือการที่เราไปมองว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย เขาผ่านอะไรมาบ้าง จนเขาประสบความสำเร็จหรือประสบความล้มเหลวในวันนี้ อ่ะเขาผ่านอะไรมาบ้าง นะครับนี่คือการทำการบ้านที่ ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชีวิตของผมได้ดีมากๆนะครับก็อยากให้ญาติเอาไปลองทำดูนะครับอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยงงๆมาทั้งชีวิตลุ่มหลงมัวเมามากๆนะครับจากนั้นเริ่มมาเอะใจนะครับเริ่มมา เกิดคือเกิดเกิดนิสัยว่าเราไม่ยอมแพ้เนี่ย ที่จะหาคำตอบดีๆให้กับชีวิต แล้ว มาจุดสตาร์ทชีวิตจริงๆของฉันคืออะไรสิ่งง่ายๆที่ฉันจะเริ่มต้นชีวิตจริงๆของฉันคืออะไรนะครับก็ไล่มาตามลำดับเราผมเล่นอยู่กับตรงนี้นะครับจนมาถึงจุดที่เขาเรียกยังไง เจอคำตอบที่ใช่ของชีวิตสิ่งที่จะทุ่มเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะครับก็ ฝากญาติว่าอยากให้ญาติ อยากอยากให้ท่านนะครับที่ฟังวิดีโอนี้นะครับ ลองไป ค้นพบ ทางเดินชีวิตของท่านเอง ด้วยการเรียนรู้นะครับ จากสิ่งที่ทุกวันนี้เนี่ย ช่องทางของการเรียนรู้เนี่ยมีเยอะมากนะครับจากนั้นครับ สิ่งที่เราจะทำให้สำเร็จมันเหมือนกับเราวางแผนชีวิตแล้วเราเจอว่าสิ่งนี้แหละเราจะปักหมุดไว้ว่านี่คือเป้าหมายชีวิตของเราแล้วนะครับทางเดินชีวิตของเราเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องเติมทักษะความรู้ความสามารถอะไรบ้างเราต้องมีทีมงาน ต้องมี ภาพการทำงานแบบไหนบ้างก็คือการทำให้เป็นภาพเป็นแผนผังที่ชัดเจนนะครับ ปักหมุดจากนั้นกลุยทางนะครับ มีเป้าหมายระหว่างทางนะครับปึ้ง แล้วก็ปักไว้อ่ะภาพและแผนผังชัดเจนที่เราเราจะเดินจากจุดที่เป็นอยู่ตอนนี้ไปสู่เป้าหมายระหว่างทางนั้นที่เราค่อยๆปักหมุดไปตามลำดับนั้นไปตามลำดับนั้นคืออะไรนะครับ ก็ อยากให้ญาตินะครับไปลอง ไปทำการบ้านด้วยตัวเองนะครับก็หวังว่านะครับญาติจะไม่ดูแค่ทีเด็ด หมายเลขสองนะครับจะย้อนกลับไปดูทีเด็ดหมายเลขหนึ่งและดูไปถึงทีเด็ดหมายเลขสิบสองและหมายเลขต่อๆไปนะครับ เพื่อ คือถ้าพูดง่ายๆคือถ้าสมมุตินะครับ คนไทยเนี่ยทยอยมาลอง เข้าถึงคุณค่าและสิ่งดีๆในตนเองมีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นเหล่านั้น มาแลกคำตอบที่ใช่กัน จะมีบางคนที่สามารถร่วมก้าวไปด้วยกัน ในหมู่สังคมไทยนะครับเกิดภาพที่กลไกต่างๆในตัวคนกลไกระหว่างกันของคนกลไกต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพดีแล้วเนี่ย จนกระทั่งวันหนึ่งครับเกิดเป็นแบบอย่างของโลกใบนี้แบบอย่างของโลกคืออะไรครับอย่างเช่นการที่มีคนเราเนี่ยบางคนเป็นติ่งเกาหลีมีเกาหลีเป็นแบบอย่างนะครับติติ่งติ่งเกาหลีหลายๆอย่างนะครับ มีญี่ปุ่นเป็นแบบอย่างมีมีอเมริกาเป็นแบบอย่างอย่างนี้เป็นต้น แต่ต่อไปเนี่ย ไปถึงจุดหนึ่งประเทศไทยของเราเนี่ย จะเป็นแบบอย่างที่ดีงามนะครับ ให้กับเขาเรียกอะไร ให้กับโลกใบนี้ นะครับในการที่คนเราจะมีงานมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะลด เหตุปัจจัยที่ทำให้ภาวเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยได้อย่างดีจริงๆ เราจะสามารถลดเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดมลพิษ ต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้อย่างเช่น อ่ะเขาเรียกว่าสังคมนะครับมลพิษต่อจิตใจเนี่ย เราจะสามารถลดมันลงได้นะครับประเทศไทยจะเป็นแบบอย่าง ที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับในโลกใบนี้นะครับ ทั้งหมดครับ ภาพเหล่านั้นครับ จะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ นึกภาพที่ภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับทุกท่านครับ ทั้งหมดมันก็มาจากการทำการบ้านของญาติ และการที่ญาติทั่วไทยจะได้ทำการบ้าน ไปถึงจุดนั้น ก็คือการที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปแบบ สบายๆ แบบง่ายๆ นะครับแบบไม่คิดมากซึ่งผมเองก็จะบอกต่อวิดีโอหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะครับ จุดหนึ่งซึ่งซึ่งผมอยากจะพูดเสริมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็คือ เมื่อเมื่อปมริเริ่มมันเกิดขึ้นมันเหมือนกับ การที่เรานะครับ จะเรียนรู้จะพัฒนาชีวิตจนเป็นชีวิตที่ดีพร้อมกับมีภูมิคุ้มกันในชีวิตที่ดีเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะครับนักจิตวิทยาเนี่ย ใช้ก็คือการที่ออกแบบการเล่นที่เหมาะสม มาให้คนเนี่ยเล่นตั้งแต่เด็กเขาเรียกว่าไมไมลินมันมีสารสื่อประสาทมันมีอะไรเนี่ยการเล่นจะช่วยพัฒนาสมองพัฒนาปมสมอง และโครงข่ายประสาททุกท่านครับการที่ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเพื่อญาตินะครับ ได้ไปลองเล่นด้วยตัวญาติเองจะเกิดสิ่งที่เป็นปมสมองเป็นระบบโครงข่ายประสาทนะครับด้วยตนเองสิ่งนั้นเรียกว่าปมริเริ่มนะครับปมที่การไปนึกต่อไปลองต่อไปทำการบ้านด้วยตัวเองเนี่ยมันคือปมริเริ่ม การที่ต่อไปเนี่ยสังคมไทยของเราเนี่ย จะมีสนามเด็กเล่นที่ดี จะมีกิจกรรมที่ดีมารองรับญาติทั่วไทย มารองรับลูกหลานที่จะเกิดขึ้น สิ่งนี้เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญเป็นจุดเริ่มต้นดีๆให้กับประเทศไทยของเรา นะครับแล้วการที่ ต่อไปนะครับญาติเนี่ยจะรู้ว่า วันแรกที่เราไปเดินเราเราอยากมีสุขภาพดีใช่ไหมเราไปเดินเราไปออกกำลังกายเราไป หาหาการปฏิบัติที่เหมาะสมหากิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับการที่ทำให้เราร่างกายและจิตใจของเราดีขึ้นเนี่ย วันแรกๆที่เราไปนึกเนี่ยเราจะไม่เก่งหรอกนะครับแต่ถ้าเราไปนึกแล้วไปทำพาตัวเราเองไปทำทุกวันบ่อยๆจ่ายเวลาให้กับมัน ผ่านไปหลายสิบวันเราจะเริ่มคุ้นเคยผ่านไป หลักหลายสิบวันเป็นร้อยวันเป็นสองร้อยวันเนี่ยเราจะเริ่มเรียนรู้อะไรดีๆเราจะทำได้คล่องขึ้น จากนั้นครับเราจะรู้ดีได้เองจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการทำให้สุขภาพดี แต่นั่นไม่ใช่แค่การมีสุขภาพดีครับมันคือการดีในแบบที่ญาติอยากจะดีนะครับ ผมเรียกสูตรนี้ว่าสูตรพันวัน วันแรกไม่เท่าไหร่ไม่คุ้นเคยสิบวันแรกไม่เท่าไหร่แต่เราจะเริ่มเคยชินกับการพาตัวเองไปนะครับหลายสิบวันจะเริ่มเชี่ยวชาญ จะเริ่มไปได้คล่องขึ้นนะครับความเชี่ยวชาญการแตกหน่อแตกกอการจัดจัดระเบียบการเรียนรู้รวบยอดมาตกผลึกเนี่ย จะเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นผมเรียกสิ่งนี้ว่าสูตรพันวัน อยากให้ญาติเนี่ยไปดูว่าคำว่า S curve นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่เราจะบอกต่อ ให้ญาติทั่วไทยเนี่ย ได้มาลองครับโลกจะก้าวจากวิถีที่คนเราทำร้ายกันมีอะไรก็แบบทำสงครามกันนะครับแย่งชิงกันเข้าถึงทรัพยากรนะครับ แต่เราจะก้าวไปสู่การที่คนเราเนี่ยรักและดีต่อกัน โดยฉลาดรักและดีต่อตนเองกับคนใกล้ตัว กับสิ่งใกล้ตัวก่อนทุกท่านครับ ท่านจะบอกต่อวิธีนี้ ประมาณนี้ ให้กับญาติทั่วไทยได้ไปลองทำการบ้านต่อหรือไม่นะครับก็ อยากให้กรุณาบอกต่อนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปดูทีเด็ด หมายเลขหนึ่ง จนถึงหมายเลขสิบสองหรือสิบสาม สิบสี่ สิบห้า อยากให้ลองดูจริงๆครับขอบคุณมากเลยนะครับ